เย็ดเทียเทจัดสัตว์ไอเซิร์ฟตัวนี้เท่าไหร่วะของจริงอ่ะ
ไม่รู้อะแต่ผมผมเอ่อพวกผมเนี่ยมันแพงอะสองสองแสนแสนกว่าสองแสนผมไม่รู้สิมันแพงเกินผมเลยไม่ได้ไปนั่งศึกษาแต่รู้ว่ามันแพงอะ
แจ็ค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 เป็นไงแจ็คแจ็ค แจ็คดู
นะครับ
เป็นไง
ได้ได้มีสีแดงอยู่ในกางเกง
เอา สีแดงอ๋อคือมันต้องดูเกงด้วยใช่ป่ะว่ามันจะใส่รองเท้าสีแดงได้อ่ะอ่ะเรื่องใส่รองเท้า
มันแล้วแต่คนน่ะแต่ว่าผมแต่งสไตล์นี้ไงผมแต่งให้มัน match กัน
อ๋อ กูไม่เคยใส่
แต่ว่าบางคนก็ไม่บางคนก็บางคนก็ไม่ต้องใส่
แมทกันเลย
match อะไรเงี้ยแล้วแต่สไตล์คนแต่ผมชอบที่มัน match กันมันดูลงตัวกว่า
อืม ตัวนี้เท่าไหร่แจ็ค search ให้หน่อยเดตัวที่กูใส่น่ะ
โอ้ แพงครับ พวกแรปเปอร์อะสั่งทำพิเศษ
โอ้
กางเกงกางเกงพวกนี้มันทำออกมาเพื่อเซเลบดังใช่ไหม
ใช่
ตัวแบบว่าแค่มีหนึ่งตัวบนโลกใบนี้เพราะงั้นเราจะสามารถระบุว่าเท่าไหร่ยากอยู่
มันระบุราคาไม่ได้มันต้องมันต้องแล้วแต่คนทำพอใจอ่ะ
ก็บอกว่าโคมามีแค่สิบตัวบนโลก
โอ้ยเหี้ย
คนทำกับคนซื้อราคามันโอเคกันอะไรเงี้ย
มันแล้วแต่แล้วแต่รุ่น
แล้วบอกแล้วเขาบอกแล้วแล้วแต่คอลเลคชันแต่เขาบอกมาเมื่อวาน
ใช่หรอ
ไม่รู้ผมผมถามมาว่าเขาบอกว่าบางตัวมีสิบตัวบนโลก
กูต้องหาย จี ที อาร์ กูไปซื้อกางเกงโคมฮาร์ดใส่ปะเนี่ย
แล้วแต่เอาความชอบเลย
ขายที่ ลุงเอาโคมฮัทมาติดเองก็ได้นะ
ไปไหนมา
กางเขนละ
ใช่หรอได้เหมือนกันหรอ
ทำไมกูโทรไปไม่รับ
ใครจะมานั่งดูว่าของแท้
ไม่โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์
เออจริง
ของ ใครจะมานั่งแบบเอ้ยเดี๋ยวขอดู
คือไม่เว้ยมึงมึงรู้ไหมมึงรู้ไหมว่าทำไมกูมองมันไม่ค่อยสวยมันดูแบบเคร่งเคร่งใหญ่ๆอ่ะ
ดู แท้เปล่า มันตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
เออมันตัวใหญ่มันถ้ามันดูแบบว่าธรรมดาแบบแบบเนี้ยแบบแบบที่มึงใส่เนี่ยใช่ปะแบบที่มึงใส่เออแล้วก็แบบเป็นโคมฮาร์ดแบบเนี้ยโอเคอ่าอันเนี้ยสวยอันนี้สวยแต่ถ้ามันดูแบบโค้งๆอ่ะกูมองว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะเด ไม่รู้นะกูกูน่าจะเข้าไม่ถึงแฟชั่นแบบนั้นอ่ะ
ก็เขาก็ใส่แบบ มันก็ใส่ได้หลาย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 สไตล์ลุง เนี่ยคนนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
เออคนนี้มี
ใครก็ตั้งแต่บางซุป
มีบางมีเยอะ
มีบึ้มอ่ะ
ไม่แต่กูก็ไม่ค่อยไอ้นี่ชอบเท่าไหร่อ่ะหมายถึงแบบว่ามันดูไม่สวย
เหรอ
คมฮาร์ด
บางบางไอไอ shop ที่ใหญ่ที่สุดมันอยู่ที่ไหนคมฮาร์ดอ่ะ
ปารีสปะ
น่าจะอเมริกาปะ แต่ปารีสมีมีหลายช็อป
ไอเซิร์ฟท่าท่านอนนี้ท่าอะไรอ่ะท่าอะไรท่าอะไร
ต้องอเมริกานะ
แต่มันไปมันไม่ค่อยมีกางเกงอ่ะในช็อปอ่ะ
นาน
มันให้มันแบบมันมันส่วนใหญ่มันดีลกันผ่านข้อความมาก่อนนะ
ใช่อย่างผมไปผมทั้งทั้งปารีสอะจะมีอยู่กี่ร้านไม่รู้ได้มีกางเกงตัวเดียว ไซส์เดียว
อืม
ได้พอดีเป๊ะ
อ๋อ
ท่านี้โคตรชอบอะจุกบอกเลย
เราเราเราไปเลือกหน้างานเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
ท่านอนสบายเนี่ยครับ
แต่มันก็เราต้องวัดดวงกับมันอะว่าจะมีหรือไม่มี
แต่ดวงเลยเหรอ
ท่านอนอย่างเดียวเลยเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับท่านอนอย่างเดียว
คำพูดที่ออกมาจากลุงกูรู้สึกว่ากูคิดดีไม่ได้เลยเฮียกูเชื่อไหม
ท่านอนอย่างเดียวนี่
มึงเชื่อกูดิจุก
อันนี้ท่าท่าไม่เปลืองแรงท่าเนี้ย
แล้วมึงดูไอ้จุกมาตอบกูดิไอ้เซิร์ก
เออ
อะไรก็ท่านอนสบายนอนหงายไงก็จะสบายหลับสบายตัว
คนนอกรู้ใจคนในรู้กัน
แต่ Shopee มีอยู่นะ Chrome Hearts อะเยอะด้วย
เออ
Shopee
หน้าเพจเลยลุง
ใช่ครับใช่เยอะ
โอ้มา
หน้าเพจ
โอ้ย
เยอะครับ
บึ้มมาบึ้มมา
มีบึ้ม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 บึ้ม
บึ้ม
มีทุกแบรนด์นะครับจะเอาแบรนด์
บึ้ม
หน้าเพจ
ไหนครับ
เจ้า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 รุ่นไหน
หน้าเพจหกร้อยเก้าสิบ
แต่ก็เนื้อผ้าก็ตามตามงานอะตามราคา
อุ๊ยแต่ตัวที่ลุงใส่แม่งเท่ว่ะ
ตัวไหน
เนี่ย กางเกงอ่ะ
นี่ของเซเลบหรือเปล่าของเซเลบคนดังปะ
ใช่อันนี้สวยสวยมากเลยตัวเนี้ยสวยแบบสวยจัดเลยอ่ะ
แม่งโคตรเท่เลยอ่ะ
ตัวนี้สวยแบบ
ลุงต้องจัดลุงต้องจัด
ก่อนที่กูจะจัดกางเกงอ่ะกูไปใช้หนี้ให้หมดก่อนเว้ยตอนเนี้ย
แต่แม่ง
มันจะมีอยู่ตรงที่แบบมันเป็นไม้กางเขนใหญ่ๆอะ
ก็เดี๋ยวผมแต่ลุงซื้อตัวแพงๆมาแล้วผมเอาเดี๋ยวผมไปซื้อกางเขนมาแปะไอ้เพราะว่าลุงใส่ยังไงเขาก็เชื่ออยู่แล้ว
ก็เอานี่ไง
เออก็จริงนะ
กล้าพูดเลย
กูมีโฮเอ็มไง
เออ
เพราะว่าผม
ลุงใส่
เออ
ผมผมคิดไว้ในหัว
ลุงใส่ของปลอมเขาก็คิดเป็นของจริง
ผม ใช่ผมคิดไว้ใน
เออกู
ของแท้
หัวแล้ว
เชื่อเออกูเชื่อนะเว้ยกูก็เหมือนกันขนาดกูชอบแฟชั่นนะถ้าลงมาจากแลมโบกูก็มองแท้ไว้ก่อนอ่ะ
ผม ผมคิด ใช่
อ่าอ่ะก็จริง
ใช่แค่
เออ
ก็จริงก็จริง
แค่พี่ลงจากอา
ไม่มี
ก็จริง
สามห้ามาก็เขาก็เชื่อ
ทางอ่ะกูไม่เออ
ถ้าแม่งไม่ถ้าแม่งไม่แบบว่าให้เราถอดให้แบบไปดูดูแบบ
อ่าอ่า
แบบเอ้ยขอดูขอดูเกงหน่อยดิเฮีย
ละเอียดจริงๆอ่ะ
เออ
แม่งดึงแบบดึงเป้าลงไปเอ้ยดูได้เฮีย
เออมึงถอดถอดถอดออกมาดิเอออะไรเงี้ย
ดูได้สัตว์เกงแบบดูได้เฮีย
เออ
ถ้าแม่งดูเราผ่านๆมันก็
มึงขอดูดิของแท้พวกมึงอ่ะ
แท้อยู่แล้วอ่ะ
เออ
เออ
มันมันไม่ไม่น่ามีพวกข้างอยู่ในโลกนะผมว่าข้างแบบมันดึงกางเกงคนอื่นเขาดูของแท้ป่ะของปลอมป่ะ ไม่น่ามีอะ
ลุงใส่ของปลอมไงก็ใครใครก็เชื่อผมกล้าพูดเลยลงจากรถเขาก็เชื่อละว่าของแท้
มองแท้ไว้ก่อน
ใช่ขนาดลุงได้ดีออมา
ใช่ขนาดเออรองเท้าลุงยังใส่ของปลอมเลยดีออ่ะ
<laughs> ไม่มีคนรู้เลย
โอ้โห จริงปะเนี่ย
โอ้
จริงปะเนี่ยลุง
เหี้ย
อะไรนะ
จริงปะเนี่ย
รองเท้าที่เอาปลอมอ่ะ
มันบอกว่าลุงใส่ของปลอมยังไงเขาก็ดูเขาก็ว่าของแท้ผมก็เลยบอกขนาดดีออลุงยังใส่ของปลอมเลย
ใช่ ใช่ดีออปลอม
อะไรลุงลุงลุงซื้อจากร้านนั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่กูซื้อผิดไอ้ไม่กูคืนไปแล้วคืนไปแล้ว
ปลอมได้ไง
ดีออปลอมสองแสนอ่ะเคยเคยเห็นปะล่ะ
โห
จุกเป็นไง
ไม่กูไม่ได้จ่าย
เฮีย
คนรวยก็ทำ
ตังค์
ราคาได้ไงวะ
กัน
กูไม่ได้จ่ายตังค์
คนรวยก็ทำกัน
พี่จะเรียกอุ้มผมไปเดี๋ยวผมจะออกกูเว้ย แต่แต่ว่าผมนัดไว้แล้วนะ บาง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  ผมไปซื้อหกร้อยเก้าสิบหน้าเพจ
ฟังอะไร อ๋อ อ๋อมันจะออกจะดิวอ่ะออกจะดิวอาดิวอาดิวเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยบางซุปผมผมนัดไว้แล้ว
เอามึงเปิดตัวไปข้างดิมึงจะคุยกับ คุยได้
เดี๋ยวผม
อ่ามันจะดิว
ไง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซื้อหกร้อยเก้าสิบหน้าเพจแล้วผมขอเดินข้างบางนะแล้วบางบอกให้การันตีผมด้วยว่าของแท้นะ
มันจะดิวกับบังไว้
โอเค
ผมมาร์ทอ่ะโอเครู้กันนะเนี่ย
เอ้ยไอ้จุกแล้วมึงเอาไงเนี่ยแล้วสรุปคือเนี่ยเขาบอกว่ามึงจองที่หัวหินไปแล้วไงเอ้ยไม่ใช่ที่ประจวบไปแล้วไง
ไม่ได้จองไม่ได้จองลงผมแค่ไอ้นี่ผมกำลังหาอยู่
ชีวิตมึงแม่งมันดีว่ะแบบว่าเปลี่ยนได้วันถัดวันเลยอะเป้าหมาย
กำลังหานะตอนนั้นกำลังแบบวิวหาอยู่แบบ
เราคือเป็นนักเขียนให้มันเว้ยเซิร์กมึงก็คิดอย่างงี้พระเอก
เอา
โง่คนเนี้ย เราเป็นคนเขียนบทให้มัน เดี๋ยวมึงจะไปเส้นทางไหนก็ได้เว้ยไอ้เหี้ยเนี้ย
แต่สรุปแล้วก็คือไปหาที่พี่เปาหาให้ถูกต้องไหมไอ้จุก
ใช่ใช่ใช่ปลอยเป็ดเขมร
ก็ดีก็ดี
แล้วมึงไม่ตัดสินใจจะซื้อจริงๆก่อนเซิร์ฟที่กูบอกมึงอะ
โอ้รู้แพงเกินผมชีวิตคนเราไม่แน่นอน รอผมรวยอ่ะผมจะซื้อแบบไม่คิดแบบแบบไม่คิด แต่ว่าอยากได้อะไรก็ซื้ออะไรเงี้ย แต่บ้านมันสวยนะบ้านมันสวยนะ
เอาละพี่เอาละพี่
ชอบอยู่แหละชอบอยู่อ่ะ
ไอ้ข้างบ้านมันตั้งราคาบ้านสิบเจ็ดล้านอะเดี๋ยวกูจะเบิ้ลรถหน้าบ้านทุกวันเลยเฮียคอยดูนะ
ไม่หรอเขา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 
กูสัญญาเลย
ข้างข้างบ้านข้างบ้านเหรอ
เขาเอา เสนอราคามาแล้วเหรอ
ใช่สิบเจ็ดล้านคือบ้านอะแค่เจ็ดล้านเว้ย
อ๋อคือ
เขาขึ้นไปสิบล้านอะ
อ๋อคือกะจะทุบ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 แล้วก็ทำแบบว่าเป็นหลังเดียวกันถูกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอ จี ดี ที กูมาก่อนเดี๋ยวกูจะให้สะดุ้งทั้งหมู่บ้านเลยคอยดูไอ้สัตว์แล้วเป็นท่อโตเม่ด้วยไอ้เหี้ย กูบอกเลย จี ที กูเสร็จนะไอ้เหี้ยกูบอกเลยถอยรถเข้าบ้านทีต้องตื่นอะ
สักพักออกข่าว
สะเทือนอะ สะเทือนอะกูบอกเลย เดี๋ยวกูเบิ้ลด้วย
สักพักออกข่าว
โอเค
ออกออกข่าว
เจอกันเจอกัน
ข้างบ้านข้างบ้านเบิ้ลรถเสียงดัง
เจอกันหน้าช่องเจ็ดอันเนี้ย
แต่
เจอกันเลย
แต่ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอกเอาจุกไป stream สักสองเดือนนะผมว่าแม่งย้ายบ้านหนีจริงๆเจ้าของบ้านค่ะไอ้จุกไปแหกปากแป๊บเดียว
ลงลูกลงลูกหนีหมดอ่ะ
ไม่พอ
โคตรเหี้ยเลยไม่เคยเงียบปากเลย
ไม่เว้ย ไม่กูบอกให้เลยนะถ้า จี ดี ที กูเสร็จนะกูบอกเลยข้างบ้านมีผวาคือแม่งดังมากเว้ย เซิร์ฟคือท่อกูใช่ไหมมึงมึงคิดว่าอันนั้นอะดังใช่ไหมใช่ปะ เดี๋ยวมึงเจอโตเม่ดังกว่าประมาณสองเท่าอ่ะ สองเท่าเลยนะ สามสี่กูอ่ะ
ถ้าเขานอนไม่หลับก็อาจจะมีสิทธิ์อยู่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแบบ
เสนอราคาลดลงมา
ไม่พี่อ๋อพี่อ๋อบอกกูอยู่ว่าแบบเนี่ยถ้ารอ จี ที เสร็จไม่แน่เขาอาจจะย้ายเองถ้ามึงขับบ่อยๆอ่ะ ไงกูต้องถอยหลังเข้าลงรถอยู่แล้วไงนึกภาพไหมกลางคืนเข้ากลางคืนอ่ะเขามีกฎปะวะห้ามเอารถคันนี้ออกตอนกลางคืนอ่ะ
ไม่มีแต่แต่มันก็มีมีกฎหมายรองรับอยู่นะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่เรื่องเรื่องส่งเสียงรบกวนตอน
มีเรื่องเสียงไง
ยามพิการอ่ะใช่
ใช่หรอ
ใช่มันจะมีอะไรเขาเรียกเดซิเบลเหรอ
ไม่ก็ชีวิตกูตอนกลางคืนไงก็คือชีวิตกูมันกลางคืนไง
ยามพิการอ่ะยามพิการ
ของกูไม่ได้ยามพิการเลยตอนกลางคืนอ่ะกูยามเช้า
ก็ของของบังของบังก็ดังไหมเหรอดังไหมของบังอ่ะ
ผมผมจอดนอกผมจอดหน้าหมู่บ้าน
ตอนเช้าไม่เป็นไรตอนเช้าอ่ะไม่เป็นไรแต่
ใช่กูใช่ไม่ปกติ
จอดหน้าหมู่บ้านเหรอ
ใช่ครับ
ปกติใช่ไหมเวลากูเข้าบ้านมากูอ่ะคือขับมาเลยนะหน้าเข้าป้อมยามปุ๊บกูขับมาเหยียบเกียร์หนึ่งใช่ปะ เหยียบแบบไม่ได้แรงมากปุ๊บแล้วกูบิดกุญแจดับเครื่องไปเลยเว้ยจนไปจอดหน้าบ้าน
อ๋อให้มันไหลเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่มันไหลเข้าบ้านไป ปกตินะปกตินะ ตอนนี้เริ่มจะไม่ปกติละ สิบเจ็ดล้าน เริ่มไม่ปกติแล้วไอ้เหี้ย ขายสิบเจ็ดล้านยังแพงเลยกูยังตกใจอยู่เลย
โคตรแพงอ่ะ
เขาตั้งแบบไม่ขายไง
ไม่ได้ยักแพงอ่ะโคตรแพงอ่ะ
ลุงก็เบิร์นยางหน้าบ้านมันเนี่ย
ได้ก็เหี้ยได้สัตว์โดนด่า
นั่นน่ะเจอกันแน่เลยอะเจอกันหน้าเฟซอะทั้งนั้นอะ
ลุงเอาเนี่ยเอาเคอา
เค อาร์ กูขี้เกียจดันล้อสตาร์ทอะเดไอสัตว์ เค อาร์ มันไม่มีที่สตาร์ทอะเด แต่กูอะย้ายบ้านแล้วกูคิดว่ากูต้องย้ายแล้วเซิร์ฟดีแล้วที่มึงไม่ซื้ออะ
ก็
ต้องไปซื้อหลังใหม่ กำลังเก็บตังค์อยู่
ดีแล้วดีแล้วขยะมันมันมันเล็กเกินไปสำหรับลุงอะที่อยู่อะแม่งอะไรก็ไม่รู้เยอะก็คือรองเท้ายังต้องไปวางบนชั้นอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
คือมันไม่พอจริงๆนะ ของที่วางของอะคือมันสวยนะเว้ยแต่กูไม่เข้าใจว่าเอาไปวางตรงนั้นได้ยังไง มันไม่มันไม่
มันไม่มีที่วางไง
เออมันไม่มีที่วางแล้วว่ากล่องเกิ่งอะไรอะไรก็รู้มั่วซั่วหมด
เออแต่ว่ามันพวกกล่องพวกถุงแม่งแบบ
โจรเข้าไปไม่ต้องหาเลยอะ
มันเสียดายเนาะมันเสียดายอ่ะ ที่มัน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 ใช้ต่อได้ไง เสียดายอ่ะ
โจรเข้าบ้านไปคือสบายเลยอะ
จริงแม่งมันเป็นปัญหาจริงๆนะไอ้พวกกล่องมันอ่ะ
จะขายกล่องก็สำคัญอีก
ใช่ขายไม่ได้ไอ้เหี้ยก็ควยมันขายไม่ได้เว้ยกล่องอ่ะทำใจยากกว่าที่จะทิ้งกล่องอ่ะ ตอนเนี้ยกูกำลังจะขายโมเดลเว้ยกูกำลังคิดอยู่ไอ้เหี้ยแม่งเออจะขายดีป่าวว่าไอ้เหี้ยอยู่กับมันมาต้องนานไม่อยากขาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โมเดลตัวที่แบบว่ากูเคยซื้อมาที่มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้นะเซิร์กเป็นโมเดลที่แบบว่ากูอะมีมีตัวที่จะเอาเข้าตู้อยู่แล้วที่มันเป็นลิขสิทธิ์แท้อะแต่ว่าแบบ
ไม่ขาย อ๋อ อ๋อ
มันทำใจไม่ได้ตัวพวกนี้มันอยู่บนในตู้กูมานานอ่ะคือมันมันไม่ใช่ทำใจไม่ได้หรอกกูขี้เกียจยกเว้ยประเด็นเลยอ่ะไม่ไหวว่ะยอมยอมแพ้จริงๆแล้วไม่กล้าให้คนอื่นมายกด้วยกลัวหัก ชลีฟขายแบบบิกเอาปะเอาไปหน่อยเหอะสองตัวขอร้องแหละ
นี่ไง ขายให้บางเดียวของผมไม่มีที่เก็บ
บัง บังมึงเอาแบบบิกกูไปเหอะสองตัวขอร้องแหละไอ้เหี้ยได้ปะ ขอร้องจริงๆบังซื้อกูไปเหอะกูไม่มีที่แล้วเว้ย
ตัวละครึ่งราคาได้ไหมลุงตัวละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกินไปไอ้เหี้ยเอาแปดสิบได้ปะ แปดสิบเหอะกูขอบัง ขาดทุนแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เว้ยไม่เป็นไรไอ้เหี้ยให้กูซื้อให้กูเหอะ
แล้วลุงซื้อมาทำไมตอนแรกอะ
ตัวอะไรอะลุง อ่ะลุงตัว
ไม่กูซื้อกูกะว่าแบบ หาที่วางไงแล้วตอนนี้มันไม่มีที่วางไปแล้ว
แล้ววางไม่ได้
ไม่คือกูอ่ะมันไปพลาดตรงไปซื้อไอ้นี่มา เครื่องออกกำลังกายอ่ะอยากจะเปิดมึงมึงดู
อ๋อ
stream กูไหมล่ะเดี๋ยวกูเปิดกล้องให้ดูดูไหมว่ามันรกขนาดไหนอ่ะ
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ความรกของโรงรถของผมอ่ะคือผมกะว่าจะวางไอ้เนี้ย อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ อันนี้สภาพแบบว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่มีอะไรใช่ไหมนะอ่ะดู กูดูดิ เนี่ยดูตรงเนี้ย เนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ย แล้วมึงดูกล่องดิ มึงดูคาร์ซีทลูกดิ แล้วมึงดูรถตู้กูดิ เนี่ย ไอ้เหี้ยจักรยานกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดอะ แปดอันอะ ทิ้งไม่ได้ครับอันเนี้ยห้ามทิ้งเลยทิ้งไม่ได้ลูกเล่นลูกห่วงของมาก เห็นยัง
บังเห็นปะบังได้ดูปะ
เห็นแล้ว ตัวอะไรลุงลุงบอกผมก่อนตัวอะไรที่ลุงมีอะ
อ่าจำไม่ได้ว่ะจำไม่ได้จริงๆมันมันอยู่หลัง
ตัวเขียวๆปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ได้แกะออกจากกล่องเลย
อ๋อยังไม่อ๋อไม่แกะเหรอ
ใช่ไม่ได้แกะอีกสองยังไม่รู้อ่ะมันคือจำไม่ได้จริงๆว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้ดูก็ได้
แล้วลุงซื้อทำไมเยอะแยะ
อืมมันมันเลยมันเลยเถิดไปหน่อยสองตัว กะไม่ถูกกะจังหวะไม่ถูก
บอกแล้วว่าใครอย่าไปป้ายยา
ใช่ใช่ใครป้ายยาลุง
แต่บ้านมึงใหญ่มากเลยอ่ะบางตรงนั้นอ่ะแบบว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากอ่ะ สองหลังปะ
สองหลังครับ
หลังเท่าไหร่อ่ะ
หลังเปล่าๆหลังละห้าจุดห้า
เออราคาบ้านกูยังแพงกว่าแต่บ้านมึงใหญ่กว่ากูอีกนะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าพื้นที่วะ
ผมผมเนื้อที่มันเยอะครับ
ไม่มันอยู่ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ว่าไงครับว่าไงว่าไง
อะไรอยู่ตรงไหนลุง
บ้านบ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่หลังโรบินสันเลยครับ
โรบินสันไหนล่ะไอสัตว์จะรู้ไหมล่ะ
ปัดริ้วลงฉะเชิงเทราครับ
แปดริ้วนี่คือที่อะไรวะคือจังหวัดหรือว่าอะไรวะ
ฉะเชิงเทราไงลุง
ฉะเชิงเทราครับ
มีนบุรีแล้วก็ บ้านผม
ไกลปะ
ไม่ไกลครับ
มันมันไปทางไหนอะมันไปทางไหนคือไปทางหัวหินหรือว่าอะไรทางไหน
ก็ ไม่ไม่ก็ลุงมาทางชลบุรี
ชลบุรีอ๋อไปทางชลบุรี
ใช่เลยสุวรรณภูมิมาก็บ้านผมแล้ว
อ๋อ อ๋อตรงนั้นใช่ไหมก็คือไอไอตรงนี้ไหม อ่าเอาเลทปะแถวเอาเลทปะ
ใช่ครับใช่ครับเลยเอาเลทมาลุง
อ๋อโอเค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 อ๋อ get get ละก็คือแปดริ้วก็คือที่เขาขายไก่ด้วยใช่ปะ คนนั้นก็อยู่แปดริ้วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ใช่
อ๋อ
อยู่ห่างจากผมห้าทีเนี่ยเพื่อนกัน
อ่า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 อ๋อโอเคเข้าใจละ อ๋อ get ละ get ละ
เมืองมันใหญ่เนาะที่นั่นอ่ะแปดริ้วอ่ะ ขึ้นชื่อ
ไม่ไม่
ขึ้นชื่อแต่มันขึ้นชื่อเนาะมันขึ้นชื่อเนาะที่นั่นอ่ะ
มันเหมือนมันเหมือนปริมณฑลมาก
มันเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมอ่ะเนาะผมพวกวัยรุ่นเยอะ
อ่าจริงตรงนั้นเยอะ
มากเลย
ปาริ้วเวลามันเล่นอะไรมันเล่นกันหมดอะลุง
ใช่เหรอ
สมมติเอาวันเนี้ย
อืม
ลีดเนี่ยยังลีดออกมาแปดริ้วเกือบร้อยคันแล้ว
ลีดคืออะไร
เฉพาะว่า Honda Lead อะรถแว้นอะ
คืออะไรวะ Honda Lead
มอไซค์อะลุง
Honda Lead คืออะไรวะ
ค่ะอย่างเล่นอย่างเช่นพวกเค
Honda Lead ทุกคนเขียนยังไงวะ Honda Lead เขียนยังไงวะเฮีย ไอ จี จี drop อีกแล้ว Honda Lead Hon Honda Lead อ๋ออ่าอ่าอ่า
เปลี่ยนตามเทรนไม่ทันเลย
ไอ Honda Lead นี่มันคือรถไฟฟ้าเหรอ
มันรถน้ำมันครับลุง
อ๋อ
อย่างรถไฟฟ้าออกมา
เขาจะฮิตอ่ะเขาจะฮิตกันแบบทั้งเมืองอ่ะ
อ๋อก็คือคือแปดแปดริ้วเนี่ยมันมันมันคือจังหวัดอะไรอ่ะ
ใช่เชิงเทราไงลุง
ฉะเชิงเทราไม่เคยไปว่ะฉะเชิงเทรา
วัดหลวงพ่อโสธรนะลุงลุงลงมาดิ
ไม่รู้จักอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ออก
เขาชอบเลี้ยงเขาชอบเลี้ยงเลี้ยงกุ้งนะเขาชอบ
ใช่บ่อกุ้งบ่อปลา
บ่อกุ้งเยอะ
มันก็คือเหมือน feel เหมือนต่างจังหวัดป่ะตรงนั้นอะ
อ่าใช่ประมาณนั้นครับแต่ว่ามันอยู่ติดกรุงเทพ
อ่ะกี่กิโลครับกรุงเทพ
ผมขับกรุงเทพสี่สิบนาทียี่สิบยี่สิบนาที
ไม่หมายหมายถึงแบบใช้คือเข้าเขตกรุงเทพของมันเลยอะถ้าอย่างของกูอะประมาณห้าประมาณห้าร้อยเมตรคือเข้ากรุงเทพละกูอยู่นครปฐมก็จริงแต่ว่าห้าร้อยเมตรเนี่ยคือเข้ากรุงเทพละประมาณกิโลนึงอะ
ประมาณสักสี่สิบโลครับ
อ๋อสี่สิบโลจะถึงจะเข้าเขตกรุงเทพ
ไม่สี่สิบโลก็ถึงแล้วเลยสุวรรณภูมิแล้วลุง
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบว่า
ไม่เคยไปไหว้
สมุทรปราการกับบางนา
ถามว่ากูเคยเข้าวัดเปล่า
ปิ่มๆอย่างนั้นครับ
ของกูจะอยู่ชานเมืองเว้ยชานเมืองเลยใกล้ๆไม่ได้แบบว่าอยู่เข้าไปอยู่ในตัวนครปฐมอ่ะ
อีกสามวันนะลุงผมไปนครปฐม
อ่าเข้าใจละเข้าใจละไปทำอะไรอ่ะ
ไปเอารองเท้าครับ
ซื้ออะไรมา
ผมสั่งทาวิตไว้สองคู่ครับ
ทาวิตก๊อต
ใช่ครับสีไม่อะลุง
เท่าไหร่อ่ะ
สี่หมื่นมั้งครับ
กูซื้อสองกูซื้อสามหมื่นห้า
ลุงลดให้ผมใช่ปะ
อะไร
รองเท้า
ไม่ใช่กูอ่ะคือคือกูเป็นคนแบบนี้เว้ยอะไรที่มันต่างกันสมมติร้านนี้ขายสามหมื่นเก้าอีกร้านหนึ่งขายสามหมื่นแปดกูก็จะเลือกร้านสามหมื่นแปดเข้าใจไหมกูจะไม่ซื้อแพงกูจะเป็นคนที่เช็คอะไรก็ได้ที่แบบว่าเวลาซื้อของให้ตัวเองอะไรที่แบบมันราคาถูกที่สุดในตลาดนะตอนเนี้ยก็จะซื้อตรงนั้นถ้ามันแพงเกินไปก็ไม่ซื้อแต่มึงรวยไงไม่เป็นไรหรอก
โอ้ลุงรวยกว่าผมอีก
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
บางมาตัดผมในกรุงเทพเลยเหรอปกติ
ใช่ใช่ครับตัดตรงกรุงเทพกีฬา
อ๋อ อ่าอันอันนั้นน่ะใกล้บ้านผมเลย
รวยไงคนมันรวยไงแถวบ้านไม่ตัดกูเนี่ยให้
อืม
อ๋อแถวบ้านไม่ตัด
กูเนี่ย
ว่าผมเห็นคลิปลุง
ให้คน กูเนี่ยให้ช่างให้ช่างตัดทรงนักเรียนที่เด็กนักเรียนไปตัดตัดแต่ว่ามึงรู้เปล่า
แบบ
ไม่ลุงผมอะตัดแถวบ้านแล้ว ตัดยังไง <laughs> ก็ไม่เหมือนเดิม
เอ้าเดี๋ยวช่างก็เก่งมึงไม่คิดหรอว่าช่างจะพัฒนามันต้องมีร้านประจำสิไอสัตว์ ช่างเขาพัฒนาได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
นั่นแหละผมว่าร้านประจำ ร้านประจำผมมันหนีติดผู้หนีตามผู้ชายไปแล้วดิ
เอาเหรอ
ผมอุตส่าห์เลือกร้านแต่ผมเป็นผู้ชายแม่งหนีตามผู้ชายไปแล้ว
แล้วทำไมไม่เลือกร้านตัดผมที่ไม่คุย
แม่ง
จริงๆเดี๋ยวช่างคือกูอ่ะคิดอย่างนี้เว้ยมันเป็นแบบว่าคือมันอยู่ใกล้บ้านมากๆเลยที่กูไปอ่ะก็คือแบบว่าร้านที่แบบว่านักเรียนนักเรียนมาตัดอะไรประมาณเนี้ย เออแล้วกูก็ไปตัดกูก็คิดเสมอว่าเดี๋ยวช่างก็เก่งแค่นั้นจริงๆขอแค่ร้านไหนก็ได้เว้ยที่เขาดูแลเราดีอ่ะเขาคุยสนุกอ่ะกูไปหมดเลย เดี๋ยวช่างก็เก่งจำไว้ แค่นั้นแหละ
ก็วันนี้ผมยังด่ามันอยู่เลยก็ผมจะตัดผมร้านไหนแม่งหนีตามผัวไปแล้ว
เรื่องผมไม่มีปัญหา
เป็นร้านตัดผมผู้ชายใช่ไหมบัง
ร้านตัดผมผู้ชายช่างผู้ชาย
น่าจะมีร้านเดียว
ไม่ไม่ไม่มันมีหลาย
อ่า
บางทีบางทีกูก็ตัดเองนะกู
ร้านแหละ
อ๋อ
เคยครั้งหนึ่งอ่ะเคยแบบว่าตัด skinhead ในชีวิตก็คือตัดตอนนั้นตัดผมให้ลูกเว้ย ตัด skinhead ก็เลยตัดตามลูก ลองดูดิ เออลูกเป็นผู้หญิงนี่หว่า
ผมเคยตัดแล้วลง skinhead อะแม่นึกว่าออกมาจากแดนแปด
<laughs> เล่นตัวเองไว้ก่อน
เออโซคือจริงๆด้วยกูไม่เคยทั้งชีวิตไม่เคยตัด skinhead เลยพอมาตัดแล้วแบบว่าไอ้เหี้ยแม่งโคตรแบบไอ้เหี้ยเหมือนโจรอะ เหมือนโจรโจรชัดๆอะ
เดี๋ยวแล้วผมไว้หนวดไว้เคราเนี่ยคนมองแม่ไม่ค้าเกษตร
โอ้ยตอนนั้นกูตัด skinhead กูใส่หมวกตลอดเลยกูไม่ถอดหมวกเลย เจ็ดคนนี้รวมกันถึงสามร้อยสามร้อยที่อะไรวะสามร้อยบาทถึงอยู่ แต่มึงอะดีมึงออกบ้านมึงได้ใช้กูเนี่ยถามไอ้เซิร์กดิ เซิร์กกูมีอะไรติดตัวบ้างน้อง
อะไรเหรออะไรไม่มีเลย
ตอนกูออกบ้านอะ
ใคร
กูอะ
ไม่มีเลย
มีแต่รถไง
เออ
ใช่รถกูเท่อยู่คันเดียว ตอนออกบ้าน
รู้
เงินยังขอไอ้เซิร์กเลย
เออ กระติมก็ไม่มีตังค์ซื้อ
ใช่
น่าสงสารสุดๆนี่บังนี่โคตรโชคดีเลยนะที่มีชีวิตแบบเนี้ย
หกสิบบาท ใช่
เออ
กูเนี่ยมีขายหน้าครั้งหนึ่งตอนที่กูเล่าให้ฟังกูไปซื้อกูจะเลี้ยงไอติมน้อง สุดท้ายแล้วกูไม่มีตังค์ ไอ้เหี้ยเอ้ยสารยากูเซิร์ชทำไงดีเนี่ยพวกมึงย้ายหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ต้องขยับขยายแล้วต้องขยับเอาจริงนะ
ไม่มึง
เซิร์ฟเซิร์ฟไปอยู่ไหนเซิร์ฟไปอยู่ไหน
ผมอยู่บางบัวทองตอนนี้ เนี่ย
ไอ้กูก็ย้ายกลับไปบางบัวทองไหมล่ะถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวกลับไป
ผมว่า
ลุงก็
อยู่บ้านเก่า
เอาจริงนะ
ทำหมู่บ้านเลยลุงซื้อที่เลย
ลุงผมพูดตรงๆนะไม่ผมพูดตรงๆนะ
อ่า
จากที่ผมไปอยู่มานะสายานะ
สนใจไปตัดกับช่างอ้อนกันงาไหมครับ
ให้แย่เลยก็คือ อากาศ
หรอเอาดี
อากาศอะ
โอ้บางบัวทองไม่บางบัวทองไม่แย่
เออถ้า
น้ำมันร้อนไงที่เซิร์ฟบอกอ่ะน้ำมันร้อนอ่ะ
ป่ะ
ร้อนไอ้จุกไอ้จุก
ๆไม่ไม่
ไอ้จุก มึงว่าอากาศร้อนปะ
บ้านบ้านมึงไม่ดีหรือเปล่ามึงมึง
อ๋อ
เออใช่แต่บ้านมันไม่
จะมาโทษ
ไม่ใส่น้ำ
ดีด้วย
ไม่ได้
แข็งอ่ะ
เออใช่
คือถ้ามึงบอก ที่ร้อนสายยาร้อนอ่ะอะทำไมบ้านกูไม่ร้อนอ่ะ
เออ
พี่เปิดแอร์ทั้งวันเลยอะ
เอ้ยแต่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 มันก็มีอยู่ตอนนึงนะก็คือมันก็มีนะเออกูก็เริ่มเปิดน้ำร้อนเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนแบบเวอร์เหมือนมึงก็คือรู้สึกว่าอุ่นๆปกติมันต้องเย็นเจี๊ยบไว้แต่มันเปิดมาเออเออเปิดอุ่นใช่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 
เอาง่ายๆเอางี้ดีกว่าลุงบ้านผมอะร้อนขนาดไหนคือถ้าผมอาบน้ำจะสักชั่วโมงนึงอะ รอล้อมวงหน้าห้องน้ำได้เลยแดกผมได้เลย จริง
อืม
แล้วจะอาบทำไมชั่วโมงหนึ่ง
ๆไม่หมายถึงว่าน้ำมันร้อนขนาดที่ว่าต้มผมสุกแล้วกินผมได้เลยอะ
ฮะ
จริงๆโคตรร้อนอะ
ก็ติดแอร์ในห้องน้ำดิ
โอเคทำไมคิดไม่ได้วะ
เออ เออทำไมคิดไม่ได้วะ
เออ เออ
กูอยากจะมีตังค์ประมาณสักสิบล้านกูจะทำเหมือนบางพูดอะ จะทำงั้นแหละ ติดเลยกูติดในเครื่องทำน้ำอุ่นได้แอร์
แต่ที่ที่ร้อนที่สุดตั้งแต่เคยไปในชีวิตนะน่าจะเป็นนครสวรรค์ว่ะ
เย็นเจี๊ยบ
กูคิดว่านครสวรรค์แม่งร้อนมาก เป็นประเทศไทยที่ร้อนมากๆเลยนครสวรรค์อะ ร้อนร้อนชิบหายร้อนจริง ร้อนแบบร้อนเลยอะ ไม่รู้เป็นทำไมตรงนั้นมันถึงร้อนไม่รู้อะ
อ้าว
อ้าว
เราใส่มันร้อน
ร้อนจัด บินแล้ว
จุกแล้วแฟนไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธลุงเขาไม่โกรธเขาเขา
ใช่เหรอ
เขาก็ถามผมตั้งแต่แรกแล้วว่าจะไปไหน เขาถามว่าแน่ใจเลยจะจะมา
มึงนี้คบหวังแต่งป่ะถามจริงน้อง
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่มีตอนเนี้ยในหัวไม่มีเลยหวังตรงหวังแต่ง
อะไรนะ
หวังแต่งยังไม่มีเลยในหัวตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
แต่
แล้วเขาไม่เสียใจแย่เหรอได้ยินอย่างเงี้ย
อ๋อถึงไม่มันจะไม่ถึงเวลาไม่มีใครเสียใจเลย มันถึงเวลา
มันต้องคิดอนาคตเยอะๆ ตอนนี้ตั้งเป้าหมายชีวิตว่ายังไงน้องพี่ลองบอกมาสิ
เป้าหมายชีวิตก็คือ
อืม
ทำให้ตัวเองมีตังค์กิน ต่อเดือนแล้วก็มีตังค์เก็บ
โห ทำไมเป้าหมายน้อยจัง
เพราะว่ามันยังไม่รอดเลยลุง ขอเป้าหมายเนี้ยก่อน ถ้าผมมีตังค์เก็บแล้วผมค่อยไปทำเป้าหมายอื่นต่อ
ลองมีลูกไหมอาจชีวิตอาจจะเปลี่ยนขึ้น
โอ้ อย่างเดียวลุง
ทำอะไรได้ทำอะไรได้ป้องกันไหม
อย่างเดียวเอาลุง
ไม่มึงอะ
ป้องกันเลยป้องกันป้องกันลุง
อ๋อโอเค
ซอยแล้วบล็อก
ก็ไม่ป้องกัน
ซอยแล้วบล็อก
<laughs>
ทุกคนไม่ ทุกคนไม่ใช่ผม อ่าผมจะบอกว่าอย่างนี้ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผมไม่เคยมีอะไรเลยในชีวิตเหมือนทุกคน นะครับบ้านผมไม่ใช่เป็นคนบ้านผมไม่ได้รวย หรือว่าอะไรนะแต่ว่า ผมมันเป็นความฝันอะเราก็คิดว่าไกลสักวันหนึ่งอะเราอาจจะต้องมีรถอะมีบ้านไว้ผมก็คิดแค่นั้น ผมไม่ได้แบบ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีนะผมเริ่มจากศูนย์จริงๆนะครับก่อนที่ผมจะมาผมแม่ผมไม่ได้รวยนะ
ตีไปไหนอ่ะ
ผมจะเล่าชีวิตของแม่ผมให้ฟังแม่ผมไปทำงานอะ แม่ผมไปทำงานนะครับ กลับมาใช่ไหม นั่งรถเมล์ แม่ผมไปทำงาน อ่านั่งรถเมล์ไปทำงาน ซื้อมะม่วงให้ผมแล้วกลับมาก็คือเงินหมดแล้วนะไม่มีเงินแล้วนะ คือผมชอบกินมะม่วงมาก อะไรประมาณเนี้ยสมัยก่อนแม่กลับมาซื้อมะม่วงให้ผมเงินหมดไม่เป็นไรเราก็อยู่กันได้ ผมเคยกินข้าวกับน้ำปงน้ำปลาก็มีแต่ว่าผมก็ตั้งเป้าหมายสักครั้งว่าผมอยากขับรถให้แม่ให้แม่นั่งสักครั้งหนึ่ง ผมอยากขับรถให้แม่ผมก็ตั้งเป้าหมายกับชีวิตไว้ผมต้องซื้อบ้านให้แม่อยู่ ให้ได้ ผมก็ตั้งเป้าหมายผมอยากให้เงินสักก้อนหนึ่งให้แม่อะไรประมาณเนี้ยไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ก็คิดว่าสักวันหนึ่งอาจจะได้ไม่รู้อาจจะได้หรือเปล่าอาจจะชาตินี้หรือชาติหน้าแต่เราก็คงควรมองอะไรให้มันไกลๆเข้าไว้อะไม่ใช่มองแค่เป้าหมายที่มันเล็กอะ ผมมองไกลตลอดอย่างที่ผมบอกว่าผมผมแบบมองแบบ นู่นอะสุดขอบจักรวาลอะ จริงๆผมเริ่มจากศูนย์จริงๆผมผมไม่มีฐานะเลยบ้านผมไม่มีฐานะอะไรเลยครับบ้านผมไม่ได้รวยเลย ถามว่ามีคนให้โอกาสไหมคืออย่างนี้ถามว่ามีคนให้โอกาสหรอให้โอกาสผมยังไงอ่ะผมก็ทำมาด้วยด้วยด้วยตัวของผมอ่ะ เข้าใจปะผมก็ทำมาของผมอ่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็มองผม ผลประโยชน์เหมือนกันถ้าพูดตรงๆเขาก็มองผมเหมือนผลประโยชน์ เขาผมก็ให้ผลประโยชน์กับเขาตอนผมมาทำงานนู่นนี่นั่นเข้าใจไหม เราแค่ คว้ามันมาแค่นั้นเองครับ มันคือจังหวะของชีวิตอ่ะ มันคือจังหวะชีวิตมากกว่า สิ่งที่เราแบบทำมา มันมันเราไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้
อยากใช้บ้างอะเซิร์ฟแค่นั้นแหละ
เลย
แล้ววันนั้นเอาเอากล่องจูนรถคันไหนอะ ซี แปด เหรอเอ้ย อาร์ แปด เหรอสรุปไม่จูนปะ
ใช่ ใช่ แต่ก็กากเหมือนเดิม
นี่ไงจูนมาแล้ว
มันกากเหมือนเดิม
เออ บอกอยู่ให้รอลุง
ใช่ทุกคนก็รอครับ จังหวะชีวิตมันมีทุกคนแหละ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงรถมันกาก
แต่แค่จะตอนไหน